อยู่โคกหนองนาแล้วบ่ได้ใช้เงิน หรือว่ารายได้ยังบ่มีนี่ อยู่ได้บ่ ถ้ารายได้เฮาบ่ทันมีครับพี่น้อง ก็อยู่ยากอยู่เด้อสำหรับคนไม่มีเงิน หรือว่าเฮามาอยู่บ้านขึ้นมาบ่มีเงินติดโตขึ้นมานำจักบาทครับ จะมาอยู่เลยครับ มาอาศัยพี่น้องอยู่ก็อยู่ยากครับพี่น้อง สำหรับคนไม่มีเงินเด้อ สำหรับผมจากประสบการณ์ เอามาเล่าสู่ฟังครับพี่น้อง ขนาดผมเป็นคนที่มัธยัสถ์ที่สุด หรือว่าเซฟตัวเองที่สุดครับ ก็ยังอยู่ยากอยู่ครับพี่น้อง สำหรับอยู่อีสานบ้านเราถ้าไม่มีเงิน แต่ว่าข้อดีเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับอยู่อีสานบ้านเราเนี่ย มันเซฟรายจ่ายได้หลายครับพี่น้องเด้อ สำหรับคนจะมีสระน้ำจั่งซี้ มีตรงปลูกพืชอยากรากไม้กินจั่งซี้ครับพี่น้อง มันเซฟได้หลายครับพี่น้อง จากรายจ่ายเราวันละหลายๆร้อย เราอาจจะลดลงมาหลายครับพี่น้องเด้อ เราอาจจะลดรายจ่ายลงมาเยอะครับพี่น้อง อย่างเช่น เอาหนึ่งคนละ ถ้าสมมติว่ากินอาหารตามสั่งก็ 50 บาทครับพี่น้อง น้ำอีกขวดหนึ่ง 60 บาท สามมื้อก็ 180 บาท ถ้าอยู่บ้านสามคน ก็ตกไปเท่าใดแล้วครับพี่น้อง วันละ 500-600 แล้ว สำหรับอาหารการกิน ต่อคนนี่ก็เกือบ 200 แล้ว 200 ซะไป ถึงค่ากาแฟ แต่มาอยู่อีสานบ้านเรานี่บางวันก็ใส่ 50 บาท 40 บาทบ้างครับพี่น้อง เพราะว่าเราทุนค่าอาหารไปได้เด้อ สำหรับเรามีบ่อเลี้ยงปลาไว้ หรือว่าปลาธรรมชาติ เราก็ทุนค่าแรงไปครับพี่น้องเด้อ หรือว่าเราปลูกพืชไม้ ตรงนี้ปลูกบ่ค่อยสำเร็จเท่าใดครับพี่น้อง เพราะมันเป็นสถานที่แห้งแล้งครับพี่น้อง สถานที่แห้งแล้งก็เลยเฮ็ดตามมีตามเกิดแล้วครับ ปลูกอิหยังได้กินกับปลูก วันนี้เป็นหยังคือมีแต่ <laughs> ไผ่เด้อเพิ่นว่า เจ้าคือมาม้างกอไผ่เพิ่นว่า เอาออกหมดแล้วครับพี่น้องเด้อ จัดสรรใหม่ เอาออกครับ ไผ่ เอาออก เอาไผ่ออกครับพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้เอาไผ่ออกหมดเรียบร้อยแล้ว หลังจากคลิปที่แล้วยังม้างไม่เสร็จ เป็นหยังคือเอาออกกันวะ จัดสรรพื้นที่ใหม่ครับพี่น้องเด้อ สำหรับพื้นที่ตรงนี้มัน ถ้าว่าโคกหนองนาคือเพิ่นสวยหรูคือเพิ่นบ่ ก็บ่แม่นครับ เป็นเน้นขุดสระมากกว่าครับพี่น้อง แล้วก็มีโคกทางนู้น ไว้ถ้าปลูกกิน คือใช้พื้นที่แค่ตรงนี้แค่ครึ่งไร่ครับพี่น้อง ครึ่งไร่หรือว่า2งานกว่าๆหน่อยประเมินแล้วครับพี่น้อง ก็คือได้เรียนรู้แล้วว่า โคกหนองนาเฮ็ดแบบนี้กะ โอเคกันที่ครับพี่น้องโอเคเหมือนกัน จัดสรรง่ายดี จัดสรรง่ายดีเอาไผ่ลงเลยเรียบละ 3-4 กอครับพี่น้อง 3-4 กอคิดว่า จะถุงพลาสติกมาคุมครับพี่น้อง แล้วจะเอาฟางคุมลองดูมันจะตายบ่ บ่ตายก็ค่อย ไว้ลองมึงครับพี่น้องเด้อถุงพลาสติกคุม แล้วก็จะฟางคุมอีกทีนึงครับ ทำลาย <laughs> ต้นมะม่วงมันจะได้ขึ้นครับพี่น้อง ต้นมะม่วงจะได้ขึ้นจะหา หนาฝนจะเอาสะเดามาปลูกครับพี่น้องเด้อสำหรับ พื้นที่ตรงนี้ คอยวางแผนไปครับพี่น้อง ไม่มีอะไร ที่ประสบความสำเร็จได้ทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่ ถูกต้องได้ทุกอย่างไม่มีอะไรที่ ผิดพลาดและล้มเหลวตลอดไปแม่นบ่ <laughs> สำหรับโคกของนาแห่งนี้คุณว่า โคกหนองนาตรงนี้ ครับ สร้างมา4 ปีแล้วครับพี่น้องสร้างมา4 ปีแล้ว หกกะสร้างมันเถอะครับพี่น้องหกกะสร้างมันเถอะ เพราะว่า เท่าที่เรามีเวลามาทำครับพี่น้องบ่ได้ซีเรียสเพราะว่า ยังไงก็ของเราอยู่แล้ว <laughs> บ่ได้เป็นลูกน้องไผเห็นปะ บ่ได้มีเฒ่าแก่มาควบคุมครับพี่น้องทำไปก็ค่อยทำไป ได้เท่าไรก็เอาเท่านั้น หรือว่ามองในแง่บวกบ่ ถ้าตามตัว4 ปีขึ้นหลังกับณวันนี้ครับผมว่าเนี่ย แง่บวกก็มีปลาไว้กินแหละปลาไว้กินเยอะเลยครับ ลงทุนขุดสระวันนั้น คิดไปคิดมาหรอขุดสระตรงนี้เท่าไหร่ครับ ใส่เงิน 14,000 บาทครับพี่น้องเด้อ 14,000 บาทเพราะว่าจำได้แล้วขุดสระ แล้วก็ขึ้นมาโคกนี่ครับ 14,000 บาทแค่นั้นครับลงทุนแค่ 14,000 บาท และก็ล้อมรั้วครับ หมดประมาณ 3,000 นี่ละเอา ตีใช้ 20,000 ซะครับพี่น้อง ตั้งค่าต้นหมอกต้นไม้ ถ้าสมมติเรามีเงินอยู่ 20,000 ครับพี่น้องเด้อมีเงินอยู่ 20,000 เนี่ย สำหรับ เฮาบ่ได้เข้าร่วมโครงการสระ 2,500 นี่ครับ ลงทุนแค่ 20,000 บนพื้นที่นาของเราครับพี่น้อง ทำแบบไม่หัวซาคือผมนี่แหละมาแน่บ่มาแน่ หรือว่า เกิดผลดีหรือผลลบครับพี่น้องเด้อเกิดผลดีหรือผลลบ ผมว่า ผลดีมากกว่าครับพี่น้องหนึ่งอย่างน้อยละ เราได้รู้แล้วว่าป่าเนี่ยนะมันลงมาที่ลุ่มที่เดียวครับ คือตรงที่มองนี่ครับมันเป็นที่ ป่ามาขอนละ เลขุดสะครับทางพุ่นก็สิเป็นร่องน้ำ ถ้าผู้เฒ่าบ้านเฮาเอิ้นเมียงละ เมียงผ่านทุกหมู่บ้าน ถ้าเป็น ตรงเพิ่นมีชลประทานมันก็เฮ็ดคลองชลประทานล่ะครับแถวพุ่นนะ แถวที่ผมเอาไผ่ออกก็ถือว่าเป็นที่ลุ่มที่สุด แล้วก็ข้อดีอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเด้อกล้วยครับก็ได้กินหลายเครืออยู่ ขนาดปลูก ทิมๆไว้ มาดูแลบ้างไม่เคยใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นเลยครับ <laughs> เดี๋ยวปีนี้จะจัดการใหม่ หน้าฝนมาก่อนวะดิ จะไปซื้อขี้ไก่มาใส่ครับพี่น้องเด้อสำหรับโคกหนองนาตรงนี้ หรือว่าอยากให้ มะม่วงออกดอกออกผลบ่ ก็รอก่อนครับมะม่วง เพราะว่ามะม่วงนี่ผมใช้เมล็ดปลูกครับเพราะว่ารากแก้วมันเยอะ มันจะบ่ตายแรงครับ แต่ว่าทนทานอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน พอมันเกิดง่ายซ้ำนี่แหละครับรอดครับรอดเด้อ มีแต่หน้าที่แต่งใบให้มันเป็นพุ่มอย่างเดียวสำหรับมะม่วงแก้วดำครับพี่น้อง เอาเมล็ดปลูกทุกต้นเลยครับ 1 2 3 4เหลืออยู่4ต้น5ครับพูนครับเหลือ5ต้น ตรงนี้เป็นไผ่กิมซุงเมื่อก่อนครับม้างแล้ว ม้างแล้ว ม้างเพราะยังมันวะ เพราะว่า มะม่วงก็จะได้ขึ้นครับพี่น้องเด้อมะม่วงก็จะได้ขึ้น วันนี้ยามบ่ายๆครับพี่น้องเด้อยามบ่ายๆ เล่าสู่พี่น้องฟังนี่ล่ะ ถ้าบ่มีเงินจักบาทนี่สิมาอยู่มาเฮ็ดแบบนี้ได้บ่ กะยากอยู่ครับพี่น้องเด้อถือเงินก้อนขึ้นมาจักหน่อยก็คือผมบอกไว้ล่ะ มีเงิน 20,000 เท่านี้ก็ทำได้ครับสำหรับคนมี พื้นที่นาอยู่แล้ว เพราะว่า ไปจับมึงบัญชีแล้วว่าเฮาจ่ายหยังไปแน่ ก็ขุดสระแค่ 14,000 ครับ 14,000 ล้อมลวดก็ประมาณ 3,000 4,000 พร้อมซื้อต้นไม้แล้ว เมื่อนี้ลมบ่ใครแรงเท่าใดครับพี่น้องมาม่างต้นไผ่ออกมาจัดสรรใหม่ เพื่อว่า ฝนเริ่มต้นมาครับเราจะได้สรรหาต้นไม้ลงมาปลูกครับพี่น้องเด้อ ถ้าเปรียบครับโคกหนองนา เปรียบเป็นเงินตาบ่ได้ครับ แต่ว่า อนาคตครับพี่น้องเด้อ ถ้าเราอายุแก่มากขึ้นไปใส่บ่ได้อย่างน้อยแหละ ตรงแถวนี้เป็นที่ออกกำลังกายครับสำหรับความคิดของผมครับ ความคิดของผมไปมาทั่วทีปแล้ว อีสานเหนือก็ไปมาแล้ว หรือว่าทางใต้ก็ไปมาแล้ว ภูเก็ตพุ้นครับ <laughs> ข้ามรถขับอัน อิหยังก็ ไปหาดบางเทากำมะลาพุ้น หรือว่าไปป่าตองพุ้น ไปเที่ยวมาหมดแล้วครับ สบายใจที่สุดก็คือบ้านนาเรานี่ครับ จากพื้นที่ไม่เคยเขียวชอุ่มครับ เริ่มแล้วครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมครับ ขอบคุณครับ